ต้นตระกูลเก่าแก่ เปิด7ดาราคนดัง ใช้นามสกุลพระราชทาน ไม่เพียงแต่เป็นนามสกุลที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดของพวกเขาแล้ว ยังเป็นนามสกุลที่มีประวัติอันยาวนาน และก็ยังเป็นนามสกุลพระราชทานอีกด้วย จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ 7 คิตตี้ชิชา เห็นแสบแซบขนาดนั้นบอกเลยว่าสาวคิตตี้มีนามสกุลว่าอมาตยกุล ซึ่งเป็นหนึ่งในนามสกุลเก่าแก่ที่มีต้นตระกูลเป็นขุนนางตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สืบเชื้อสายลูกหลานรับใช้บ้านเมืองต่อเนื่องถึง 15 แผ่นดิน ซึ่งนามสกุลอมาตยกุลเป็นนามสกุลพระราชทานในรัชกาลที่ 6 พูดได้เลยว่าตระกูลนี้เก่าแก่มากๆ จนส่งต่อมายังรุ่นสาวคิตตี้นั่นเอง อันดับที่ 6 เจเจกฤษณภูมิ นามสกุลดังอีกคนที่ทุกคนนั้นได้เห็นต้องมีความสงสัยกันอย่างมาก กับนามสกุลพิบูลสงครามของหนุ่มเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงคราม เพราะนามสกุลนี้เป็นนามสกุลราชทินานามที่รัชกาลที่ 6 พระราชทานให้ และหนุ่มเจเจคนนี้ถือว่าเป็นลูกหลานแท้ๆของจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีคนที่ 3 ของประเทศไทย อันดับที่ 5 เปยป่านวาด พูดได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งนามสกุลเก่าแก่ของประเทศไทย สำหรับบุญยรัตน์กลิน ที่สาวเปยป่านวาดได้เปลี่ยนมาใช้ เมื่อได้แต่งงานกับหนุ่มปอมนิธิ ซึ่งนามสกุลนี้เป็นลูกหลานของเชคอมาตย์และยังเป็นสุดยอดตระกูลที่รับใช้แผ่นดินมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา อันดับที่ 4 ขวัญอุสามณี นางเอกคนสวยคนนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกเช่นกัน สำหรับสาวขวัญอุสามณี เพราะนามสกุลไวทยานนท์ของคุณแม่ของเธอได้รับพระราชทานในรัชกาลที่ 6 ต้นตระกูลคือมหาดเล็กวิเศษทองใบ ซึ่งตัวสาวขวัญเองก็มีเชื้อสายทั้งไทย แขกตะวันออกกลาง มอญ และยังมีความอังกฤษจากคุณย่า เชื้อสายไม่ธรรมดาขนาดนี้ถึงได้สวยเป๊ะที่สุด อันดับที่ 3 มิกกี้นนท์เป็นตระกูลใหญ่ที่เก่าแก่ไม่แพ้ใครเลยก็ว่าได้ สำหรับน้าป้อมเพชรนามสกุลพระราชทานของหนุ่มมิกกี้นนท์โดยนามสกุลนี้สืบเชื้อสายมาจากขุนนางตำแหน่งใหญ่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเอง และนามสกุลนี้ยังส่งต่อถึงภรรยาคนสวยอย่างสาวเจนนี่เช่นเดียวกัน อันดับที่ 2 ณัฐเทพหัสดิน นักแสดงและนายแบบของวงการบันเทิง คงไม่มีใครรู้จักหนุ่มณัฐเทพหัสดิน ณ อยุธยา โดยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา แถมมีฝีไม้ลายมือการแสดงยังตีบทแตกทุกเรื่อง ส่วนราชสกุลเทพหัสดิน ณ อยุธยา เป็นสายพระปฐมวงศ์สืบลงมาจากในเครือแห่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเอง อันดับที่ 1 เป๊กผลิตโชค หนุ่มหล่อสายโอป้าอย่างเป๊กผลิตโชค ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้นามสกุลพระราชทานอย่างอายนะบุตร ซึ่งเป็นนามสกุลพระราชทานในรัชกาลที่ 6 และชื่อผลิตโชคมีที่มาจากตามธรรมเนียมของโบราณสืบต่อกันมา เนื่องโดยบุคคลที่ใช้นามสกุลอายนะบุตร ซึ่งเป็นนามสกุลพระราชทาน จะต้องมีชื่อขึ้นต้นด้วยตัวผอผึ้ง และมีการตั้งชื่อกันเป็นกรภายในสกุล บอกเลยว่าเป็นคุณหลวงเป๊กของจริง ไม่ใช่แค่ความมโนของแฟนคลับอย่างแน่นอน